สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคมนะครับ ที่เพจ อ.กรพลังเลขนำโชค และแชร์ไปยังเพจ ท้าวเวสสุวรรณ สำนักสงฆ์สระปทุมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาสายนิดนึงพี่น้องนะมาเจอกันตอนนี้นะ เป็นเวลาเที่ยง 19:20 นาทีโดยประมาณ มาสายพี่น้อง เพิ่ง ไปตลาดมาเนาะ <laughs> เตรียมข้าวเตรียมของเดินทางนะครับนะ นั่นแหละพิกัดที่ สุรินทร์นะครับใครเข้ามาก็ฝาก แจ้ง ผลการรับชมรับฟังให้ทราบหน่อยนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหม วันนี้เช่นเคยนะครับ วันพุธไม่ใช่จันทร์พุธศุกร์นะ มีแนวทางมาแบ่งปันนะฮานอยลาววันนี้ นะสำหรับใครที่ยังไม่เห็น ชุดเต็มนะครับ ของรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม หลังจากที่ฟัน ตัววิ่งตัวเดียวไปนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ ทักทายกันพี่น้องนะ เสียงอยู่ใสเสียง ภาพเสียง <laughs> เสียงชัดไหมเอ่ยนะถ้าชัดพิมพ์ 1นะครับ หากเสียงไม่มีนะครับ ภาพ มีปัญหาก็พิมพ์ 0นะครับนะ มันจะเป็นเพราะสาเหตุของใครนะ น่าจะเป็นที่ ปลายทางของแต่ละบุคคลเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ ความเร็วเน็ตของแต่ละบุคคลนะส่วนมากก็ กดพิมพ์ 1พิมพ์ 1พิมพ์ 1นะครับนะพิมพ์ 1เยอะกันสวัสดีครับคุณจารุณีคุณแอร์ นะครับ คุณอาอะไรเนี่ย คุณ นิตยาเนาะภาษาอังกฤษพิมพ์สิริน้ำเนอพี่น้องจะได้เรียกขานถูกนะคุณวันนี คุณเล็กคุณธนาภาอยู่แถวไหนล่ะพี่น้องเอ้ย บอกพิกัดนะครับคุณนาฏ101นะสวัสดีครับที่เข้ามาทักทาย คุณแพนคุณแมนนะ FC ประจำพี่น้องทาง ขอนแก่นนะครับนะ คุณนิดคุณนุชนะคุณน้ำเต้าหู้สุดแซ่บนะคุณวรรณา คุณน้อง แม่น้องมีนาเนี่ยก็ไม่พลาด สักไลฟ์สักคลิปนะครับก็ขอบคุณเนอะพี่น้องที่ติดตามนะน่าจะอยู่ในห้องแนวทางของอาจารย์หรือเปล่าน่าจะร่ำรวยกันทุกหุ้นเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ราวเอ็กต้า ราวเน็กเอ็กต้านิเช้า ห้างเสียงเช้าเนาะ นะประมาณนี้นะ น่าจะจวดจาก ช่วงที่ผลออกอยู่ที่ตลาดอยู่พี่น้อง <laughs> มาดูมันมานี่นะ มันมานะเมื่อวานน่าจะร่ำรวยน่าจะแตกหวยหุ้น นะฟังเพราะว่าให้ไปเม็ดเดียวเนาะ3ตัวแตก มาล้านเปอร์เซ็นต์น่าจะเป็น เกาหลีเนาะเมื่อวานน่าจะเป็นเกาหลีหรือเปล่าไม่แน่ใจเกาหลีไต้หวันเนี่ยเกาหลีพี่น้องเกาหลี แตกตลอด นะ เมื่อกี้ก็ฟันหนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งห้างเส็งมาล้านเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะ นะครับอยู่ในห้องแนวทางก็จวดจาดได้เงินทำบุญกัน น่าจะฟันหนึ่งนะมาล้านเปอร์เซ็นต์น่าจะมีหนึ่งอยู่ดอก ทำให้ไปเม็ดเดียว สรุปแล้ว ก็ ชัดเจนกันทุกคนเนาะพี่น้องนะครับ ชัดเจนกันนะครับ เดี๋ยวแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยพี่น้องนะ ใครที่จะไปร่วมพิธีเบิกเนตรนะครับกำหนดนะตามนี้เด้อนะ ในวันเสาร์ ที่14นะครับตุลาคมนะครับเชิญร่วมพิธีบวงสรวงเบิกพระเนตร องค์ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกานะครับเวลา 9:09 น.นะครับที่สำนักสงฆ์สปทุมบ้านขามน้อย ตำบลโนนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งสร้างสวายโดยอาจารย์เองนะครับก่อนกาฬสินธุ์และ FC ทุกคนนะครับที่ ร่วมซื้อกระเป๋าดูดซับและเสื้อมงคล นะครับคือซื้อกระเป๋านะครับนะไม่ใช่ว่าเป็นการค้าขายแบบนักธุรกิจเงินทุกบาทก็เอามา จัดสร้างนะครับก็เสร็จ90น่าจะ วันนี้เสร็จฐานจบแล้วนะครับในวันที่12นะครับก็จะขน รถขบวนนะครับมายกใส่แท่น นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเนาะ บางคนก็ถามนะว่าทะเบียนรถที่ขนปู่เลขอะไรนะ และวันที่14ก็เป็นวัน พิธีการนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกๆคนเด้อและขอบคุณนะครับที่ร่วมทำบุญบางคนก็ ทำด้วยใจไม่ได้ซื้ออะไรเนาะพี่น้องตั้งแต่เสื้อมา ก็งบประมาณก็ หลัก3หลัก4อยู่ได้พี่น้องนะ หลัก3หลัก4แสนอยู่นะในครั้งนี้สูงประมาณ5 เมตร 20นะครับ2องค์นะ หน้ายักษ์หน้าเทพเนาะหน้ายักษ์หน้าเทพสีทอง นะครับ สบายสบง สีแดง หน้ายักษ์นะครับสีแดงสบงสบายสีเขียวนะครับซึ่ง อาจารย์เป็นผู้ ออกแบบนะครับในการ จัดทำ ในแบบนี้นะครับคือสมมุติเทพหน้าเทพต้อง สีนี้นะครับเครื่องทรงก็ สีนี้นะเพราะฉะนั้นก็ ไปรวมน้ำกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์ หรือใคร ธกสนะครับประจำงวดวันที่ 16เม็ดเดียวคือกันนี่พี่น้อง นะวิ่งรูด4นะครับเจาะตามนี้ ชุด3ตัวก็ตามนี้นะครับ ฟัน งวดนี้เป็นงวดที่ฟันทั้งรัฐบาลและธกส นะครับธกสเดี๋ยว ออกเร็วนะครับทุกคนธกสนะ ประมาณ10 โมงน่าจะทราบผลแล้วนะ แต่ยังมีเวลาหลายวันอยู่ นะครับเห็นเนาะใครยังไม่เห็นแคปเด้อ นะ บ่ทันรัฐบาลเอาถ้าได้ขึ้นพี่น้องเอาไปทำสเต็ป <laughs> รัฐบาลยังไม่ได้ให้ ทันตัวคุณอำมาลายังไม่ได้ให้รัฐบาลตัว รัฐบาลยังไม่ให้ ให้ธกสอ่ะต่อไปรัฐบาล เดี๋ยวทวนนิดนึงใครดูไลฟ์สดก่อนน่าจะวันที่2เนาะอาจารย์ให้หวยออกวันที่1ที่2แล้วก็วันที่4ประมาณนั้นแหละ เพราะจันทร์พุธศุกร์จันทร์ที่2พุธที่3นี่แหละ ตัวไหนตัวเด่นของอาจารย์ที่อาจารย์ฟันตัวเดียวเดี๋ยวขอดูใครที่ดูไลฟ์สด อาจารย์ฟันตัวเดียวได้บนล่าง แล้วใครฟังไลฟ์สดของงวดที่แล้ว ที่อาจารย์ว่าเด่น หน่วย บน2เท่านั้น <laughs> มาเต็มๆอยู่เลย หลายๆคนก็เอาไปรูดหลังแล้วคนก็เอาไปวิ่ง อาจารย์เป็นหนัก72แต่มันเป็น02แต่งวดนี้อยากฟังบ่ นะ งวดนี้ นะตัวเด่นเนาะเดี๋ยวขอทุกคนตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่นตัวเดียวค่ะ7 7 7 7แสดงว่า นี่แหละนะ คือ FC ตัวจริงมันสิได้ ขยายความนะให้ชัดว่า ตัว7ที่อาจารย์เน้นมันเป็นตัวไหนนะครับนี่ก็คือตัว7ถูกต้องนะครับ เนี่ย งวดวันที่16นะครับเด่นตัวเดียวฟันเลย7บนล่าง นะคือตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าตัวเด่นเงินล้านนะเข้า13งวดติดๆแต่งวดเมื่อกี้หลุดนะครับคือตัวหลัก10แต่หลักหน่วยมันเข้า นะเดี๋ยวงวดนี้ นะ หลักหน่วยเดี๋ยวฟังจากปากเอาเด้อเดี๋ยวสิเอามาใส่กับตัวเด่น ตัวเด่นนะครับ เงินล้านมันได้2ตัวและ หน่วยเอาบ่ <laughs> บนล่าง4และ5เด้อนะ4และ5 4และ5และ เด่นล่างสุดๆหน่วยล่างคือ5นะครับชอบ78 <laughs> คุณเจี๊ยบคือตัวนี้นะ รัฐบาลนะครับ ประจำวันจันทร์เนาะนะครับหวยออกวันจันทร์ที่16ตึกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเน้นอยู่74และ75นะครับเลข3ตัว2หาง ตามนี้เลยพี่น้อง แต่บ่มี72นะตามสูตรนะเมื่อกี้เราล่องซื้อกันไว้นี่เด้อเพราะว่างวดเมื่อกี้ เราเน้น72ฮะมันมาหย่อนก็ได้ <laughs> แต่ว่าตามสูตรมันเป็น4และ5นะครับชอบ75เด้อพี่น้องนะชอบ75นะ ปูเพิ่นให้ อันนี้ลองดูว่า วันที่เราไปทำบุญเนี่ยมันที่มีชนกับเลขของอาจารย์เนี่ยบอ พิมพ์ผิดจ้าอาจารย์คืออะไร ผิดตัวไหนล่ะทุกคน อาจารย์พิมพ์ตัวไหนผิดคุณอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนพิมพ์ให้อาจารย์รู้หน่อย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู มันเบิ่งจังไดล่ะนี่ <laughs> 15ใบนะชุดละ5ใบนี่ นะ เห็นบ่ นี่ชุดละ5ใบได้หางละ หลักร้อยนะก็ตามนี้อันนี้คือตัวเน้น ชุดละ5ใบ74 75เท่านั้นแหละพี่น้องบ่ต้องไปเล่นยังไร นะ ให้แล้วเนาะเพราะว่ามีโอกาส สิมาไล่ให้ในได้พี่น้องปล่อยหมดแล้ว นะรอทำบุญน้ำกันในวัน ที่14นะใครจะไปร่วมนะครับที่สำนักสงฆ์สะปทุมนะ บ้านขามน้อยตำบลโนนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์น้ำกัน นะครับลอกไปตามนั้น